ก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่เราเสวนาใช้เวลาไปพอสมควรนะคะแล้วก็คิดว่านักศึกษาทุกคนคงจะหยิบ แนวความคิดนะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นข้ออาสาสมัคร ในการที่จะกล่าวขอบคุณวิทยากรสักคนหนึ่งค่ะ หนึ่งคนค่ะ เชิญค่ะ ก็อาก็อาสาสมัครหนึ่งคนค่ะ
มาได้
กลุ่มกลุ่มเมื่อกี้เขาก็มีไปแล้วนะคะ กลุ่มนี้เชิญเลยค่ะ
ทราบกันนะคุณศึกษาที่ใกล้
นักนักนักประโยคขึ้นยา
บริหารบริหารยังไม่
บริหารกันนะเป็นผู้จัดการไปก็ได้
ตามได้ถ้าตามเพื่อนจะตามตัวเองไม่ได้
เชิญค่ะเชิญตัวแทนหนึ่งคนค่ะ เรามาที่นี่เราต้องปฏิบัติจริงค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะเดี๋ยวก็ได้ไปเบรกแล้วก็ได้มาเลวิดีโอได้กลับกันแล้วนะคะกิจกรรมจะได้จบเชิญค่ะ
ไม่กล้าถ้า
ตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
สมัครออกมาโดยไม่รับการตอบแทนไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าจ้าง
ใครไม่มาใช่ไหมไอ้เกี้ยวมาเร็วเกี้ยว
ไปใจ มาเลย
ไอ้เกี้ยวต่อเอาพวกปิดหน้ากันยังจำได้เกี้ยวยกขึ้นมาเร็ว เกี้ยวมาเร็ว
มาตาม
ก็คุณเวียก้อนต้องทันค่ะเชิญค่ะ เกี้ยวอย่าทำให้เสียชื่อมาเร็วเกี้ยว สี่ผิวไก่คลายกันมามามา อ่ะ เป็นเป็นตัวแทนเราก็คุณเวียก้อนหนึ่งสองทันค่ะ
ค่ะ ดิดิฉันนางสาวศิราพัฒน์สุชา นักศึกษาวิชาเอกการตลาดค่ะ ดิฉันจะ เป็นตัวแทน มากล่าวท่านวิทยากรขอขอบคุณที่ให้ความรู้สำหรับวันนี้นะคะ แล้วดิฉันจะนำ ที่ท่านให้ความรู้จะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิต ขอบคุณค่ะ
ไอ้เกี้ยวไม่ทำให้เสียชื่อใจได้ใจได้ นะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเรา ไปไปไปเบรกแล้วก็กลับมาเลยวิดีโอแล้วก็อย่าลืมทำแบบ ประเมินนะคะทั้งหมดกิจกรรมแล้วก็ทำแบบ บันทึกที่ที่อาจารย์ได้ออกแบบมานะคะแล้วก่อนกลับทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราต้องส่งนะคะการส่งข้อมูลเนี่ยค่ะจะต้องมีการเซ็นกำกับในการส่งด้วยนะคะเชิญพวกเราไปเบรกได้เลยค่ะ ค่ะ